สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภค่ะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักนะคะประจำเดือนสิงหาคม 2563 นะคะค่ะอาจารย์ขอเริ่มที่ชาวพฤษภคนมีคู่ก่อนนะคะว่าที่ผ่านมาหรือขณะที่เป็นอยู่นะชาวพฤษภ คนมีคู่ความรักคุณเป็นยังไงอยู่สถานการณ์คุณเป็นยังไงนะคะอาจารย์ขอเปิดไพ่ดูสถานการณ์ ความรักของชาวพฤษภคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ได้ไพ่ขึ้นมาราชินีพระจันทร์นะได้ไพ่Judgment นะคะ ได้ไพ่9ดาบน่าจะทุกข์อยู่พอสมควรเลยแหละดูโอเคยังมี The Sun ขึ้นมาขยาย7ไม้เท้าขออีกใบนะคะเป็นไพ่10ไม้เท้าค่ะสำหรับคนมีคู่นะพฤษภคะในเดือน สิงหาคม 63 นะคะอาจารย์มองสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็ ยังมืดมนอยู่นะคะไพ่ราชินีพระจันทร์กับ9ดาบก็ยังเหมือนเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับก็กังวล เหมือนเราเองก็พยายามที่จะ เหมือนกับปล่อยวางพยายามที่จะไม่คิดมากพยายามที่จะเข้าหาธรรมะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญอธิษฐานจิต ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ความรักมันดีขึ้น นะคะเราอยาก ให้แบบ คนที่คุยที่คบอยู่ขอให้เขาเป็นคนที่ใช่ขอให้เขา เลือกเรานะอะไรประมาณนี้นั่นก็คือชาวพฤษภเหมือนคิด เหมือนเป็นปัญหาอยู่นะคะมันมืดมันไม่สว่างแต่แล้วนะคะ สถานการณ์นั้นอาจารย์มองมันคลี่คลายได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แปลว่าทั้งหมดนะคะ เพราะว่าอะไรหนึ่งไพ่เดอะซันเนี่ยก็หนึ่งแหละ มีโอกาสที่กลับมาได้คุยกันต่อไปกันต่อแต่ไปแบบซ้อนนะอย่าลืมราชินีพระจันทร์เนี่ย น่าจะแปลในแง่ของหนึ่งพูดได้2ประเด็น นะคะชาวพฤษภอาจจะเป็นคนที่เข้ามาทีหลังเขาอาจจะมีพันธะมีครอบครัวอยู่มีลูกอยู่หรือมีอะไรที่จะต้องรับผิดชอบกับสิ่งเก่าๆเขาอยู่10ไม้เท้าคือแบกรับภาระและความผูกพันนั้นนะคะกรณีที่1กรณีที่2ชาวพฤษภนะคะอาจจะเป็นคนมาเป็นคนแรกแล้วคนรักนอกใจคนรักเกิดเผลอไผลไปมีใครอื่น แล้วไปมีสัมพันธ์บางคนอาจจะเผลอไผลถึงขั้นมีลูกด้วยกันหรือ เผลอไผลแบบจะต้องไปรับผิดชอบใครบางคนอยู่แหละนะอาจารย์มองเหมือนกับเขาขอเวลานะคนรักของชาวพฤษภก็อาจจะเหมือนกับพยายามที่จะแก้ปัญหาอยู่นะไพ่7ไม้เท้ากับ10ไม้เท้าแต่มันค่อนข้างจะแก้ยากนะคะมันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานอย่างน้อยในเดือน สิงหาคมทั้งเดือนก็น่าจะเป็นประเด็นอยู่ถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้นะคะโอเคเรามาดูฝ่ายคนรักของชาวพฤษภบ้างนะ ไพ่เป็นดวงภาพรวมนะคะ คนรักของชาวพฤษภค่ะได้ไพ่ The Fool ได้ไพ่10ถ้วย อัศวินไม้10เหรียญ1เหรียญ แล้วก็ราชินีดาบค่ะ ไพ่ The Fool ขึ้นมานะคะไพ่ The Fool เนี่ย อาจารย์มองดีนะภาพรวมนะ มองดีในแง่ไหนอย่างน้อยอ่ะ สิ่งที่ผูกพันน่ะ นะคะไพ่10ไม้เท้าคือแบกรับภาระที่อาจารย์พูดไปอ่ะ พอ The Fool มันคือเป็นอิสระแล้วอ่ะ นะคะ เขาได้ตัดสินใจเดินจบจากปัญหานั้นมาแล้วนะ คะไม่ว่าพฤษภ จะเป็นคนที่มาก่อนเนี่ยยิ่งดีเลยไพ่อย่างเงี้ยนะ ถ้ามาทีหลังสิเป็นประเด็นนะอาจารย์มองนะถ้ามาก่อนเป็นผลดีเพราะว่าเป็นไพ่10เหรียญ10ถ้วย การกลับมาครั้งนี้จะกลับมารักกันมากๆมีความรับผิดชอบร่วมกันเหมือนสำนึกผิดก็ได้ นะคะส่วนคนที่เขาจากมาเหมือนเขาก็จากมาแบบเข้าใจกันและมิตรภาพนะอาจารย์มองนะ ไพ่1เหรียญกับราชินีดาบอาจจะมีข้อตกลงเป็นเพื่อน อะไรกันเหมือนอีกฝ่ายนั้นเขาก็น่าจะเคลียร์ตัวเขาเองได้เขาน่าจะเจอใครใหม่ๆด้วยเหมือนกันน่ะ นะสายสัมพันธ์นั้นมันถึงไม่ได้ ไปต่อแล้วนะคะไพ่1เหรียญขยายด้วย Queen of Swords เนี่ย น่าจะเป็นคนคนนั้นที่เข้ามาเป็น มือที่3เนี่ยเขาก็น่าจะมีใครของเขาไป คนของเราเองก็เคลียร์ได้อะไรประมาณนี้ก็เลยกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลายเป็นดีนะคะเนี่ยไพ่ออกมาแบบนี้นะโอเคเรามาสรุปความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนมีคู่คน ไม่โสดพฤษภนะ สรุปสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไง8ดาบ4ดาบนะคะ The Magician Justice 3ดาบ แล้วก็ราชาถ้วย อาจารย์ขอแปลอย่างนี้นะคะสรุปความสัมพันธ์เนี่ยแน่นอนละเหมือนกับ ความเจ็บปวดมันเหมือนกับฝังอยู่ในใจอ่ะ มันกลับมาเหมือนเขาเรียกว่าแก้วร้าว นะคะแก้วร้าวแก้วแตกอะไรก็แล้วแต่ละความสัมพันธ์ที่มันเหมือนมีปัญหาเนี่ย มันกลับมามันสนิทเหมือนเดิม มันไม่ใช่มันเหมือนยัง 8 ดาบกับ 4 ดาบกังวลค้างคาใจเอ้ย The Magician Justice จะมาไม้ไหนเนี่ย หลอกลวงหรือเปล่า หลอกฉัน หลอกผม คุณเลิกจริงหรือเปล่า คุณตัดสินใจ จบกันจริงหรือเปล่า คือเหมือนชาวพฤษภหวาดระแวง อาจารย์มองนะ หวาดระแวง กังวลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนยังคลางแคลงใจอยู่ แต่ไพ่ก็ มองว่า อาจารย์มองว่าจบนะคะ อาจารย์มองว่าจบเพราะเป็นไพ่ The Fool นี่แหละ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วอาจารย์อยากจะให้แบบ justice ก็คือให้ balance นะไพ่ใบนี้คือการ balance ตาชั่งเนี่ยค่ะ ให้ชั่งน้ำหนักหรือให้โอกาส ให้เป็นคนมีสติแล้วก็มีเหตุมีผลนะคะ ให้ความอ่อนโยนน่ะเข้ามาแบบ ทำให้ใจเรา เหมือนกับเย็นๆน่ะ ใจเย็นๆใจดีๆ แล้วก็อย่าเครียดอย่าคิดเยอะ อย่าไปเอาความสัมพันธ์เก่าๆที่มันใช่เราเจ็บปวดเข้าใจค่ะ เพราะไพ่วันนี้เป็นไพ่คนนั่งร้องไห้แบบ โอ้ท่ามกลางฝนที่ตกกระหน่ำอย่างเงี้ยคือพายุอ่ะ นะพายุชีวิตที่มันโหมกระหน่ำเข้ามาทำให้ชีวิตเราเหมือนจะไม่ไหวแล้วอะไรในช่วงที่ผ่านมาแต่ตอนนี้อาจารย์มองว่า สิ่งนั้นมันจบแล้วอ่ะ ฝนตก พายุเกิดมันก็ผ่านไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้น จงเริ่มต้นใหม่นะคะอย่าไปเอาอดีตมาทำให้ตัวเองต้องกังวลแล้วทำให้มันเขาเรียกว่ามา ลดทอนความสุข นะคะน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าสำหรับ คนไม่โสดคนมีคู่นะ อาจารย์แปลได้ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เรามาดูคนโสดบ้างแหละ สถานการณ์คนโสด จะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนสิงหาคมคนราศีพฤษภค่ะ คนโสดชาวพฤษภ คุณได้ไพ่5เหรียญ คุณได้ไพ่9ไม้เท้า ได้ไพ่ราชินีเหรียญ ได้ไพ่6ถ้วย ได้ไพ่8ไม้ แล้วก็ได้ไพ่9เหรียญค่ะ สำหรับคน โสดนะคะอาจารย์มอง5เหรียญแน่นอนแหละว่าชีวิตในอดีตเนี่ย ก็เจ็บปวด เหมือนเราเหงาเราเศร้าเราเดียวดาย เราสู้กับปัญหา มาตลอดแล้วเหมือนเราพยายาม ที่จะ รักษาความสัมพันธ์ที่มันเลวร้ายให้ดีขึ้นเราทำทุกอย่างแล้วจนกระทั่งมันไม่ไหวแล้วอะค่ะอาจารย์มองมันไม่ไหวแล้วมันไม่ใช่แล้วคนโสดก็เลยตัดสินใจเหมือนกับ ยอมที่จะอยู่คนเดียวไม่อยากที่จะ ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งอีกต่อไปอ่ะยอมที่จะเดียวดายแล้วนะคะแล้วก็ สำหรับเดือนเนี้ยเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะอาจารย์เห็นไพ่ราชินีเหรียญเนี่ย มีภาพเหมือน มีงูนะคะงูเนี่ยเปรียบเป็นบุคคลก็ได้ยื่นเหรียญคาบเหรียญยื่นให้ควีน ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ย ถ้าแปลก็อาจจะแปลในแง่ของมีใครสักคนแหละ เข้ามาในชีวิตและขยายด้วยไพ่6ถ้วยอาจจะเป็นเพื่อนเก่านู่นสมัยเรียนหนังสือด้วยกันหรือเคยทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นสิ่งเก่าๆนะ อาจจะเขาอาจจะเป็นได้ทั้งหนึ่งเป็นเพื่อนคุณหรือ ถ้า อีกความหมายหนึ่งอาจจะไม่เชิงเพื่อนก็ได้อาจจะแปลแค่ มิตรภาพที่ดีๆเข้ามาแล้วคนนั้นอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติดอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ด้วย แต่เขาเข้ามาพร้อมที่จะดูแลไม่ให้คุณต้องลำบากเลยอ่ะ นะคะเป็นไพ่ขยายด้วย8ไม้เท้าแล้วก็9เหรียญ9เหรียญเนี่ย ไพ่ใบนี้อาจารย์มองความสุขนะมันเป็นเหมือนมีนกเหยี่ยวที่บินแล้วก็ เหมือนคาบเอกสารหรืออะไรบางอย่างมานะคะ เหมือนการส่งข่าวหรือการ สื่อสารนะคะ จะได้เจอนั่นแหละอาจารย์มองจะได้เจอคนที่เข้ามาแล้วพร้อมที่จะเข้ามาเติมเต็ม มาเป็นความรักที่ดีเนี่ยความจริงใจเกิดขึ้นสำหรับคนโสดปักนี้ นะคะไม่ว่าจะเป็นอดีตว่าเคยเป็นเพื่อนกันก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะเข้ามาอาจจะเจอหลายอย่างนะอาจารย์มองนะอาจจะเจอเพราะอยู่ๆคุณไปสัมมนาไปอบรมอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะไพ่แปดไม้เท้าอ่ะแล้วไปเจอ นะคะหรือบางคนถูกย้ายงาน5เหรียญกับ9ไม้ ย้ายจากที่เดิมแล้วไปกินตำแหน่งใหม่สาขาใหม่แล้วไปเจอความรักเกิดขึ้น แบบนั้นก็พูดได้ด้วยเหมือนกันนะคะสรุปแล้วก็คือข่าวดีแหละสำหรับ คนโสดชาวราศีพฤษภนะโอเคอาจารย์ขอไพ่คำแนะนำให้ชาวพฤษภ เรื่องของความรักไพ่จะแนะนำว่าไงนะคะ ทั้งคนโสดและไม่โสดนะคะเป็นไพ่คำแนะนำจาก Oracle ชุดแสงสุข ขอไพ่คำแนะนำ2ใบนะคะ ขอจากไพ่ทาโร่ด้วย2ใบนะคะ โอเคถ้าเป็นคำแนะนำในด้านของความรักเนี่ย ไพ่อย่างเงี้ยแปลว่า เหมือนลักษณะของการ ช่วยเหลือ นะคะเหมือนรุ่นพี่สอนรุ่นน้องในการดีดกีตาร์แต่ไม่ได้แปลว่าจะสอนเรื่องดนตรีอย่างเดียวอาจจะ มีการให้คำแนะนำในเรื่องอื่นเรื่องงาน เรื่อง การเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเกิดขึ้นว่าความรักเนี่ย การเริ่มต้นมันจะต้องมีความรู้สึกจริงใจมีมิตรภาพที่ดีนะคะแล้วก็ ไพ่โทรศัพท์ก็แปลว่าเราต้องกล้าที่จะพูดจะคุยการสื่อสารการแสดงออกบ้างนะคะจะโทรไปหาเขาก่อนก็ได้คุยก่อนก็ได้อย่าไปเกี่ยงงอนน่ะความรักเหมือนเขาแนะนำให้กล้าพูดกล้าคุยนะคะแล้วก็มีความจริงใจเปิดเผยมีอาจจะ อาสาทำโน่นทำนี่ให้ คนรักอย่างเงี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีความสุขอะค่ะนะคะ แล้วก็ไพ่ ห้าถ้วยนะคะขยายด้วยไพ่10ไม้ก็เหมือนกับ เวลาเห็นความผิดพลาดของอะไรสักอย่างเนี่ยก็อย่าไปซ้ำเติมนะอาจารย์มองนะเนี่ยไพ่เหมือนกับตัวแมวเนี่ย เขาจะกินน้ำนะคะแต่แล้วเขาทำน้ำหกนะคะ ถ้าอันนี้คือหันกลับมามองก็ไม่ได้ทำร้ายแมวหรือถ้าแปลความรักเราเห็นข้อบกพร่องของคนรัก อันไหนที่เราคุยกันได้เนี่ยไพ่สิบไม้เท้าคือการเจรจาก็พูดคุยกันแนะนำกัน ไม่ต้องไปซ้ำเติมไม่ต้องไปพูดประชดประชันหรืออะไรประมาณนี้นะคะคือไพ่เขาบอกให้มีความจริงใจต่อกัน <coughs> ขอประทานโทษค่ะขอ <coughs> เสียงอาจารย์เพี้ยนละ ให้ดูแลนั่นแหละค่ะประมาณนั้นไพ่เขาแนะนำนะคะก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะอาจารย์มองความจริงใจความห่วงใยนี่แหละ มันจะการและก็ความที่เราไม่ซ้ำเติมกันด้วยการให้กำลังใจให้โอกาสซึ่งกันและกันมันน่าจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี่มันงอกเงยได้เร็ว นะคะก็ประมาณนี้นะจากคำแนะนำค่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ